ภรรยาเอส กันตพงศ์โพสต์กลับมาหาลูกนะสะเทือนใจภรรยาเอส กันตพงศ์โพสต์กลับมาหาลูกนะล่าสุดหลายๆคนส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับคริสติน่าภรรยาสาวชาวเยอรมันของพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์โพสต์คลิปและข้อความเป็นกำลังใจให้สามีที่นอนป่วยอยู่ในภาวะวิกฤตเป็นวันที่ 4 หลังหมดสติหัวใจหยุดเต้นและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงค่ำวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยคริสตี้โพสต์ภาพแห่งความทรงจำทุกโมเมนต์ที่มีด้วยกันโดยระบุวันนี้เมื่อ 6 ปีก่อนและเราทุกคนรักคุณนะที่รักและคิตตี้ก็โพสต์คลิปเก่าขณะเอสและน้องวาเลติน่าลูกสาวกำลังไหว้พระพร้อมข้อความภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าไม่มีอะไรจะแข็งแรงไปกว่าสายใยรักระหว่างพ่อกับลูกสาวเรื่องนี้เป็นความจริงที่สุดสำหรับคุณที่รักและวาเลนติน่าลูกชื่นชมคุณมากๆส่วนคุณก็เป็นขาอวยลูกตลอดลูกต้องการคุณอยู่ข้างๆและเป็นพ่อกับสามีที่น่ารักของครอบครัวเราต่อไปคุณต้องสู้ต่อไปและกลับมาหาพวกเราให้ได้นะพวกเรารักคุณมากซึ่งก็มีเพื่อนๆและแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจอย่างท่วมท้นทางทีมงานขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ